สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม MTA นะฮะก็จะมาแนะนำเซิร์ฟนะครับผมเป็น MTA H1Z1 นั่นเอง คนอื่นก็ไม่รู้สินะว่าเกม MTA เป็นเกมอะไร หลายคนก็ไม่รู้จักเลย หรือหลายคนที่เคยเล่นแล้วก็ก็เล่นก็แนะนำเซิร์ฟมามาเล่นกันได้เนาะ นี่กดสมัครก็ register ตรงนี้นะครับผม แล้วก็พิมพ์อะไรก็พิมพ์ไปเลยพิมพ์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 แล้วก็กดสมัครไป นี้กด login นะครับผม นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแอะแฮ่ ใช่หรือเปล่า สวัสดีครับ นี่ อันนี้คือบ้านผมนะ ต้องเติมไป ห้าสิบก็ได้แล้วแหละบ้าน อืม เราวันนี้เราจะมาแนะนำระบบกันก่อนนะผมกด ดูกระเป๋ากด Tab นะครับผม กด Tab นี่กด Tab อันนี้ก็คือช่องกระเป๋า เห็นไหมฮะ แล้วก็กด กด เอฟ ห้า ครับ นี่สำคัญมากเลยครับ รอรอ <laughs> รอมัน delay ก่อนเมื่อกี้กดเล่น นี่กด เอฟ ห้า นี่คือระบบ clan นะผม สร้างสร้าง clan ก็นี่ครับเป็น เนี่ยนั่นนะมันมีบอกอยู่เป็นไง สามารถเปลี่ยนสี clan และเพิ่มสมาชิกได้มากกว่า หก คน โดยซื้อ Color Clan นะอันนี้ไว้สำหรับรับ clan นะผม เวลาเพื่อนเชิญมามันก็จะอยู่ตรงช่วงนี้ นี่ช่วงนี้ อืม สีเขียว กดคลิกปุ๊บ แล้วก็กดตรงนี้ แล้วมันก็จะเข้า clan ให้เรา ส่วนคนสร้างใช่ไหมครับ ก็กดพิมพ์ตามนี้แหละ พิมพ์ตามนี้ แล้วก็เว้นวรรค แล้วก็ใส่ชื่อไป แล้วก็ enter ไปเลย แล้วก็กด เอฟ ห้า มา คลิกตรงนี้ นี่แบบ แล้วก็เชิญคนเข้า clan ก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะ นี่ ก็ เอ้ยแล้วก็เลือกคนที่จะชวนเข้า แล้วก็กดตรงนี้ไปเลย แค่นั้นแหละ แหม ไม่ยาก คนที่ถูกเชิญเข้าก็กดตรงนี้แล้วก็รับเอา อ้อ เป็นไง ตบมือครับ ตบดีรออะไรอ่ะ โห กด เอฟ หก ครับ นี่คือกฎต่างๆในเซิร์ฟครับ ผมไม่อ่านนะ มาอ่านกันเอง นี่ ตรงนี้หลักๆเลยนะครับผม ทับ home จะดูคำสั่งภายในบ้านนะครับผม กดทับ kill นี่คือฆ่าตัวตาย กดพิมพ์ area สิบห้า นี่คือไป ไอ้นี่ อะไรวะ <laughs> สมรภูมิที่ area นะครับผม แล้วก็ยิงกันพุบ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 เป็นจุดที่บวกกัน แล้วก็คนตายเยอะมากที่สุดแล้ว อืม นี่มาดู เมนูหลักของเราเลย นี่ อ๋อ ไม่ธรรมดา นี่ครับ ใครที่จะเติมเงินก็ตามนี้ครับ ลิงก์ ลิงก์เติมเงินอยู่ตรงนี้ครับผมเป็นไง เนี่ย ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ที เอ อะไร ขีด เอช วัน ซี วัน แล้วก็จุด dot com เออ dot com อีก พูดจุดทำไม อู้ <laughs> fail fail ช่างมัน ใครที่จะเติมเป็นบัตรทูก็ได้ตามนี้อัตราครับ ส่วนสีแดงนี่คืออะไร นี่คือห้าสิบทูก็จะได้หนึ่งกล่อง กล่องนี้คืออะไรครับ กล่องนี้ก็คือกล่อง กล่อง นี่นี่นี่กล่องนี้ กล่อง กล่องสีดำนี่นะครับผม มันก็จะสุ่มได้ของพวกนี้ครับผม มีตู้เซฟ กระเป๋า แล้วก็เงิน น่า เป็นไง อยากเล่นแล้วดิ เนี่ย พอเราเติมเสร็จปุ๊บใช่ไหม มันก็จะมีขึ้นมาตรงเนี้ยหนึ่ง ตรงเนี้ยหนึ่ง หนึ่ง แสดงว่าเรามีกล่องเนี้ยหนึ่งอันละ เติมห้าสิบได้หนึ่งกล่อง เติมเก้าสิบได้สองกล่อง อ่า ไง พอแล้วก็กดคลิกตรงนี้ แล้วก็จะมีขึ้นมาตรงนี้ครับ อืม แล้วก็กดคลิกไป มันก็จะหมุน ตื้อสุ่มมาว่าเราจะได้อะไร กล่องพวกนี้ก็ซื้อเอาครับ กล่องพวกนี้ซื้อเอา อ๋อ อยากได้ปะล่ะ นี่เปิดเล่นไปได้สองกล่อง ได้ skin สองอันนี้มา อืม กล่อง นี่นี่คือกล่องนะ กล่องก็ราคาก็แพงมากไหมก็กลางๆนะครับผม อืม มาดูปืนกันดีกว่า ปืนมีแค่นี้ครับ ไม่ได้มีแค่นี้นะ มันอยากจะบอกว่ามันมีอีก ก็คือมันจะมี drop พวก drop มาอะไรประมาณเนี้ย แล้วมันก็เปิดได้ครับ เปิดกล่องแล้วก็ได้ เผื่อใครแบบเบื่อลายเดิมๆก็เติมแล้วก็เปิดกล่องสุ่มลาย แล้วก็ไปเล่นยิงกันเลยดีกว่า มันก็เป็นจำนวนกระบอก กระบอกหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นกระบอกหรือมั้ง คลิกมาเป็นกระบอกกระบอก อืม น่าจะได้สักหนึ่งกระบอกสองกระบอกสามกระบอกนี่ก็ลองไปลองกันเองนะ หรือถามคนที่มีประสบการณ์พิมพ์ถามเลยครับ มีปากก็พูดครับ <laughs> มีมือก็พิมพ์มาพิมพ์ถามครับ อืม นี่นี่คือกระสุนนะครับผม กระสุน อันนี้ เอ เค เอ็ม สี่ สไน หน้าไม้ลูกซอง นี่คือ คือ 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 คือเนี่ยแหละ อย่างที่เห็นนะ หน้ากากส่วนหัว ตัวนี้คือชุดเกราะกากๆครับผม ยิงแป๊บเดียวก็พังนะ แล้วก็นี่กระเป๋า อืม อะไรที่ดี นี่ อันนี้ยาแนะนำให้อันแรกครับ สี่พันครับ เพิ่มได้เต็มเลยครับ เป็นเลือดที่ เลือดที่เพิ่มแล้วเต็มเออ นั่นแหละ รู้สึกว่าจะมืดหรือเปล่า อ๋อ นี่คืออาหาร อาหารก็กินกันได้ นี่คือรถครับ เอ่อ หลายคนก็ซื้อมา เอ้ย ทำไงวะ อืม สมมติ สมมติว่าผมซื้อนี่มานะ กด confirm ปุ๊บ ก็กด เอฟ สาม ขึ้นมา แล้วมัน เราก็มาดูรู้ว่ามันเลขเก้าใช่ไหมครับ เราก็กดเลขเก้า แล้วก็จะเสกออกมาได้ แต่พื้นที่ตรงนี้ไม่สามารถเสกได้ เพราะว่ามันอยู่ในบ้าน อืม นี่ ดูต่อไป ดูต่อไป อันนี้คือเกี่ยวกับสัญลักษณ์แคนหรือเปล่า พวกสีอะ เออ สีแคน สมมตินี่ของผมเป็นสีเทาใช่ไหม อยากให้มันเป็นสีแต่สีเขียวก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวก็ได้แล้วฮะ อืม นี่คือบ้าน อืม นี่ก็ใครอยากได้ พวกทรายหรือปืนอะไร skin อะไรเงี้ย ก็ มาเปิดกล่องแล้วก็สุ่มเอานะครับผม อ่า วันนี้เราก็จะมาเล่นให้ดูรอบหนึ่ง รอบเดียวนะครับ รอบเดียวพอ บอกไว้เลย เพราะตังค์ไม่มีครับผม จบจบ ซื้อมาเยอะแยะ เดี๋ยวก็ตายอยู่ดีนะ เออ ไม่หัดคิด ไม่หัดคิดแหม <laughs> โอเค นี่ครับ ระดับนี้ไม่ต้องใช้ยาครับ เออใช้ไม่ทัน เอาไปเผื่อหน่อยดีกว่า เนี่ยเอาไปเผื่อครับ ไว้ช่องสาม โอเค นี่ครับ พอกดใช้ยาปุ๊บ ไม่ก็กดใช้เลยครับ <laughs> เออ มาครับ เราไปพื้นที่ area ดีกว่าว่า นี่ไงครับ นี่พิมพ์ทับ area ใครพิมพ์ไม่ ใครไม่พิมพ์ไม่ถูกก็ดูข้างบนก็ได้ครับ มันมีคนไปบ่อย พิมพ์ครับ โอเคครับ มาแล้วครับ พื้นที่ area อ้าว ตื่นเต้นไหมฮะ เฮ้ย มีคนยิงกันอยู่ด้วย โอ้โห ผมว่า เฮ้ย มีคน มีคนเดิน มีคนวิ่ง มีคนวิ่ง ใช่คนหรือเปล่า ใช่ครับ เฮ้ย ยิงกูเหรอ โอ้ เราอย่าไปยอมครับ เฮ้ย เราเปิดบอกเปิดบอกจุดไปแล้วเนี่ยครับผม เออกระสุนหน่อย ไม่มันเลย ไม่พอ มันไม่พอใช้อ่ะ เฮ้ย โอ้โห โดนด้านหลังยิงชิบหาย เฮ้ย โอ้โห โดนด้านหลังยิงชิบหาย ยืนซื้อกระสุนแม่งก็ตายรัวๆไอ้คนกากก็เงี้ยแหละ ทำอะไรได้ เฮ้ย นี่นี่หลอยได้เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ หลอยได้นะเว้ย โหแม่งใช้ เอ เค เราใช้ เอ็ม สี่ อ่ะ มัน ดูเป็นหอคอยกันดีกว่าปะ ชึบ ว่ามีคนดักแน่เลย เอ้ย มีไหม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  มีไหมมีไหมหายไปไหนหมด ฮัลโหล ฮัลโหล ดัก แม่งนี้ไหม <laughs> หลายคนได้ก็อย่างเงี้ยแหมนะอยู่ไหนกันวะ เฮ้ยเสียงครับ ฟังเสียงครับ เกมนี้นะไม่ฟังเสียงนี้ก็ อยู่ไม่รอดนะ เฮ้ยคุ้มแล้ว ไปแล้วไปค่ะ <laughs> ไปแทนสิครับ รออะไร ไอเทมเต็มนะครับผมเอาสไนมาไหมเนี่ย เมียว เฮ้ย ซื้อกระสุนนะ <laughs> มุมนี้น่าจะไม่โดนหลังนะครับผม เล็งรอเลยครับ <laughs> เนี่ยได้ปืนลายมานี่คึกคักครับผม หรือว่าเราเราไม่มีรถนะ เรา จะออกไปจากที่นี่ก็ลำบากอยู่โอเคครับผม <laughs> คือยากครับที่จะออกไปจากที่นี่ เฮ้ยลูกศรแค่นี้จะพอปะวะ เฮ้ยมีเสียงปะ ชอบเป็นคนขี้ระแวงครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ผมว่า ผมไปก่อนดีกว่า <laughs> บายบาย อุ้ย โดนยิงปะวะ เมื่อกี้เราแอบปะวะ น่าจะไม่โดนนะ โอเคครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมเข้าเซิร์ฟนี้ครับ นี่สำคัญมากเข้ามาเลยครับ <laughs> อย่างเกรียนน่ะ บ๊ายบาย